ครับผมกราบสวัสดีบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง เนี่ย โอ้ขันเลยวันนั้นนี่นี่นี่อยู่งางาเขาไง
ใส่ใส่ เห็นอยู่ไม่เป็นไปวะฟังไหนวะฟังนี่หรือฟัง
โอ้มีปองขำบ่เนาะ
นี่เรียกไหม
มีบ่ปองขำ ห่วยกันบ่ฝีมืออีหลีนี่จะบ่หัวซักทวนหมดบ่ โอ้มันแม่นบ่ล่ะพี่น้อง หึ แม่นบ่ล่ะ โอ้ โอ้มันหวงเดือนเนี่ยนะ นี่แหละครับ ใส่เดินนี่แน่เนี่ย ครับผมกราบสวัสดีมาพบมาบอกกับบ่าวต้องคือเก่าเหมือนเดิมครับ มื้อนี้ก็พาคาบิน้อยออกมาหาคือครับ พักโดนบ่ได้ครับขนาดท้ายคนก็ ก็ต้องออกมาลากจักหน่อยนะครับแต่ว่าเราก็ระแวดระวังเอาเนาะครับเนาะระวังนกป่าเนาะครับเนาะ น้ำมันโลกๆอยู่พี่น้อง ครับ อืม บ่ต้องไอ้ทำการปักเดินนี่แหละพี่น้องลานนี่แหละ ปักลานนี่แหละ นี่เหรอครับเหมาะครับอืมอืม อืม นะครับเอาจั่งใดก็มาลุ้นนะครับพี่น้องเนาะ อืม ใจ ใจ แม่นกันนี่แหละ เออ เออสลัดมัน <laughs> เรียบร้อย เออ ยังงางว่าได้หลบอยู่ เดี๋ยวปล่อยไว้จะเข้ากันไปนั่งกดขึ้นก่อน ฮะ พอดีข่อยปลดขึ้นแล้วพอดีเจ้านั่ง เออ เรียบร้อยครับผม จัดให้แต้ม เร็วครับพี่น้องปิดเกมเร็วครับพี่น้อง นกตัวกระไทยคนพี่น้อง มุนโอกโลกเนาะ อาศัยปักขึ้นนะนะเอาพี่น้อง อัดเขาเต็มพอแล้วพี่น้อง จบแจมเร็วมากพี่น้อง ครับ ครับบรรยากาศเนาะครับเนาะ เรียบร้อยครับ เสียงก็ยังแหบๆอยู่พี่น้อง ได้คนเนาะครับเนาะเบื้องหน้านะพี่น้องเบื้องหน้ามุนโลกโลกเนาะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ